สำหรับ Toolbox นะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือในโปรแกรม Photoshop นะคะ เป็นการเรียนรู้เบื้องต้นนะคะ อธิบายเครื่องมือต่างๆ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือตัวที่2นะคะ ก็คือ Marquee นะคะ ก็คือการสร้าง selection นะคะ ตัวนี้นะคะ เราสร้าง selection เพื่อที่เราอาจจะ copy นะคะ copy พื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ของรูปภาพนะคะ หรือว่าการที่จะใส่สี การที่จะแบบว่าปรับตกแต่งต่างๆนะคะ สมมุติเราต้องการที่จะเลือกใช้เครื่องมือ Marquee เนี่ย ก็แสดงว่าเราต้องการที่จะสร้างพวกสี่เหลี่ยม หรือว่าวงกลมนะคะ หรือว่าพวกแนวเลขาคณิตนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราต้องการที่จะตัวแรกเลยเนาะ rectangle นะคะ rectangular marquee นะคะ ก็คือเป็นการสร้าง selection ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ copy พื้นที่นี้ได้นะคะ แต่ที่จริงเราก็ยังสามารถที่จะย้ายนะ ย้าย selection ไปในจุดที่เราต้องการนะคะ สมมติเราอยากได้ปลาตัวนี้ ตอนนี้เรารูปแบบของ selection นะคะ ก็คือตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นการ new selection นะคะ เราก็อาจที่จะ copy นะคะ ก็คืออาจจะกด Ctrl J นะคะ เราก็จะกลับมาที่เครื่องมือ move นะคะ หรือว่ากดตัว V ที่เป็นพิมพ์นะคะ คุณก็สามารถที่จะเห็นไหม ได้มาอีกรูปหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอซ่อนตาตัวนี้นะคะ ซึ่งนะคะ ตัววงกลมก็เหมือนกัน วงกลม ถ้าเกิดคุณกดชิปนะคะ แล้วก็คุณสร้างวงกลมเนี่ย คุณจะได้วงกลมที่สมดุลนะคะ ทีนี้อาจจะลบคุณสามารถที่จะ delete ก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องเอาอันออกนะคะ แล้วก็กด delete ก็จะหายไปนะคะ เวลาที่คุณสร้าง selection เนี่ยนะคะ ก็จะต้องยกเลิก selection ด้วยการมาที่ select แล้วก็ deselect นะคะ หรือว่ากด Ctrl D นั่นเอง กด Ctrl Z กลับไปนะคะ ย้อนกลับไปการทำงานก่อนหน้านี้ แล้วก็กด Ctrl D นะคะ เพราะว่าเรายังจะใช้รูปนี้ต่อ ทีนี้นะคะ ตรง selection เนี่ยเขาก็ยังมี option ให้เลือกมากมายเลยนะคะ รูปแบบของการสร้าง selection เนี่ยก็จะมี 4 รูปแบบด้วยกันนะคะ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นการสร้าง selection ที่สร้าง new selection นะคะ เพียงแค่1นะคะ แต่ว่าตัวถัดมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า add selection ค่ะ หรือว่าเราสามารถที่จะสร้าง selection ได้หลายๆหลายๆ selection ยกตัวอย่าง สมมุติวงกลมนะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นไหม วงกลมได้หลายวงนะคะ คือเป็นการ add นะคะ ปกติเราจะสร้างได้แค่วงเดียวนะคะ ถ้าเกิดเราสร้าง selection ที่มันเป็น selection เดียวกันเนี่ย เขาก็จะผสมกันแบบนี้นะคะ กด Ctrl D นะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นเมื่อกี้ add นะคะ อันนี้จะเป็นการลบนะคะ สมมติเราสร้างวงกลมมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เลือกที่ตัวนี้นะคะ คุณสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์ ที่ cursor เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเครื่องหมายลบนะคะ แสดงว่า เราจะทำการ ลบนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะชอบสร้างพวกพระอาทิตย์นะคะ อะไรประมาณนี้ กด Ctrl D ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่า intersect นะคะ intersect with selection ยกตัวอย่าง วงกลมนะคะ cursor เนี่ยตอนนี้มันจะได้เป็นตัวคูณนะ คุณสังเกตนะตรงกลางนะคะ ที่มันซ้อนกันนะคะ ตรงมันที่มันซ้อนกันนะ เห็นไหม ก็จะได้อารมณ์ใบไม้นะคะ อาจจะใส่สีนะคะ มาที่ select ก็ได้นะ ใส่สีขาว นะคะ ก็ได้ ถัดมาก็จะเป็นฟิลเตอร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดขอบของ selection นะคะ ให้มันมีความฟุ้ง มีความเบลออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะสมมติเราใส่ค่าตัวเลขนะคะ ถ้าเราใส่ค่ายิ่งเยอะๆเนี่ย ค่าสูงเนี่ยนะคะ ความฟุ้งความเบลอมันก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะลองดูนะ เราต้องกลับมาที่ตัวนี้นะคะ สร้าง new selection นะคะ ต้องเลือกรูปแบบตัวแรกนะ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะย้าย selection ได้นะ สมมติเอามาตัวนี้แล้วกัน แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ copy ตัวพื้นที่ตัวนี้ ก็ กด Ctrl J แล้วก็ ปิดตัวนี้ออกไป เห็นไหม ขอบมันจะมีความฟุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่สี background สีขาวก็ได้ เห็นไหมคะ ก็จะได้ขอบฟุ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวพวก selection เนี่ยนะคะ มันก็จะมีสไตล์ให้เราเลือกด้วยนะคะ เราสามารถที่จะ fix นะคะ fix selection ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการ fix อัตราส่วนนะคะ สมมุติเรากำหนด ความกว้าง 500 ความสูงนะคะ ความสูง ถ้าเกิดคุณกรอก 500 มันก็จะเป็นแบบ มันก็จะเป็นแบบ มันจะเป็นอัตราส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หรือว่าตัวถัดมาก็จะเป็นแบบ fix size เลยนะคะ สมมุติเรากรอก 200 นะคะ ความสูง 150 นะคะ เวลาคุณเลือก เวลาคุณออกแบบเนี่ยนะคะ เวลาคุณสร้าง selection มันก็จะแบบ fix ตายตัวเลยนะคะ เห็นไหมมันจะ fix นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ นานๆจะได้ใช้ที แล้วก็พวกเครื่องมือ selection เนี่ยนะคะ มันก็จะมีตัวนี้นะคะ select and mask นะคะ select and mask ตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้แต่งขอบเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นอะไรที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ไดคัตพวกนางแบบแล้วก็ตัว product สินค้า แล้วก็ถัดมาเนาะมันก็จะเป็นพวก single row นะคะ single row marquee นะคะ ก็จะเป็นการสร้าง selection ที่เป็นเส้นนะคะ อันนี้จะเป็นแนวนอนนะคะ ถ้าเกิดคุณ add นะ คุณก็จะได้เส้นแบบนี้เล็กๆนะเราลองใส่ ลองสร้าง new layer นะคะ แล้วก็ใส่สีนะคะ เทสีดำสีขาวก็ได้ เห็นไหมคุณก็จะได้แบบเส้นแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเอาไว้ตกแต่งงานก็ได้นะ แต่ว่าโบก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ซึ่งถัดมามันก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแนวตั้งแค่นั้นเองนะคะ โอเคสำหรับการสร้าง selection นะคะ ตระกูล Marquee นะคะ โอเคนะ แล้วเจอกันเครื่องมือถัดไปนะคะ